สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2566 ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่จอมปลวกนะครับ มาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 งวดที่ผ่านมาครับ ปู่เน้นให้คัก 47 นะพี่น้องเนาะ ครับ มา 4 มา 46 นะครับ งวดที่ผ่านมา แต่ว่าเลขวิ่งปู่กับแม่นเด้อครับผม ปู่ให้วิ่ง 7 กับ 4 นะครับ หลักกะมาช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ปู่เน้นไปที่ 2742 นะครับ เลขวิ่งปู่แม่นครับ 4 กับมา 46 ล่าง 2 กับมา 12 บนนะครับผม เอา เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับ มาฮอดมาถึงแล้ว แดดพี่น้อง บัดนี้อย่าถามหาฝน ฝนไม่มีแล้ว แดดร้อนอย่างเดียว โอ้ อันนี้ต้นหมากแงวเด้อพี่น้อง ต้นหมากแงวนะครับ มะแงวมาปีที่แล้วดกเต็มต้นนะครับ ปู่ก็บอกให้ต่อยให้สอยไปกินนะครับ นี่ครับ ปีนี้จะดกอีกอยู่ครับ มะแงวนะครับผม คอแล่น คอแล่นครับ ภาษาภาคกลางเอิ้นคอแล่น แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เอาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน จักหน่อยกับพี่น้องมาเก็บบักกอก นี่ต้นบักกอกใหญ่อยู่นี่ ใส่ตำบักหุ่งเนาะปู่ สาธุนะครับ น้ำสมุนไพร น้ำร้อน
ยา ยามา
ยาครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เอานี่ครับ ปู่ครับ นะครับ สมุนไพรให้นะครับ เอาแก้คอแห้งพี่น้อง
แก้ไขพร้อม
แก้ไขพร้อมปู่ว่า โอ้ สูตรเต็มมาปู่
ให้ปู่ได้เบิ่งพร้อม
ครับ เอาให้ปู่เขียนใส่ใบนี้ก็ได้ตัวปู่ สูตรเต็ม ครับ ปู่ว่า
เทศบาลหนองหลวง
สูตรเต็ม เอ๊ะ หรือเขียนตอนนี้ก็ได้ปู่ข้างหลัง
นั่นละ นี่นะ
เออ แต่มีเพิ่มตัวเลขบ่ปู่
ก็สิเพิ่มนี่แหละ
อันบ่เป็นหยัง อันนี้ผมถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก็ได้นะปู่เนาะ
ถ่ายก็ได้เออนะ
แต่มีสองสูตรบ่ปู่
อันนี้เด้ นี่สูตรหนึ่ง นี่สูตรหนึ่ง
เอาสูตรนี้ก็มี
กันกันตัวเดียว
0 ฮอด 9 วันนี้ปู่สูตรเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรนี้เห็นบ่ปู่
แม่น นี่ผมจับเห็นบ่เนี่ยนะ
ครับ
ผมจับ นี่จุดสูตรนี่ผมจับ 3
ครับ
361 นี่เนี่ย
ครับ
เนี่ย อันนี้สูตรนี่ก็ 481 นี่เด้ นี่เด้
ครับ อ๋อ
ไปซ้ำนี่นะ
จับนี่ จับในสูตรนี่
แม่น
481
นี่สูตรหนึ่งกับสูตรหนึ่งให้
อันนี้ก็ อันนี้บ่มีแค่ 5 สูตรนี้บ่มีแค่ 5 กับ 6 กับ 7
อันบ่ อันนี้สูตรหนึ่งนี่ อันนี้ได้ขั้นกลางไง
อันนี้สูตรสอง
แม่น
สูตรหนึ่งปู่มี 5 6 7 1 2 3 5 6 7 1 2 3 นะครับ สูตรสองมี 8 9 0 1 2 3 2 3 4อ๋ออันนี้มันกะ
ชนกัน
ชนกันนะครับ3ชนกัน2ชนกันสูตรนี้บ่มี5บ่มี6บ่มี7สูตรนี่
เห็นไหมนี่ก็ได้มากเพราะฉะนั้นอันบ่คันทางมาจากเบื้องคันทางมาจาก
อ่าครับปู มาปูเอาครับผม
อัน แล้วผู้อยากเบิ่งสูตรนะ
แบ่งครึ่งก็ได้ปู
นั่นล่ะอันนี้ไม่ได้เขียนมาอีกเพิ่มอีก
อ่าได้ครับแสงนี่แสงนี่ก็ได้ปูนี่
<laughs> อันละต่อมาหันละ
แสงนี่ก็ได้ ครับผม อืม ตั้งนี่ก็ได้ปูต่อมัน
นี่ละต่อมานี่ละลงนี่ละ
ครับผม สูตรปู 5 6 7
5 6 7 1 2
3
3
ครับ ขีดได้ปูสีแดง
เดี๋ยวดีก่อน
ครับ
เติมก่อน อันนี้ก็สิ890
ครับตัวน้อยลงก็ได้ปูครับผม
1 2 3
ครับ 2
2
3
3
4
4
ท่านผู้ชม
จับในสูตรนี้ก็ได้คันบอกว่านี่ผมจับให้สูตรหน่อยๆบ่อยาก
ครับ
จับให้หลายตัว
จับในสูตรปูก็ได้นะครับผม มีสองสูตรท่านผู้ชม
อันนี้ผมก็จับอย่างละสูตรนะอย่างละตัวนะ
ครับ
จับอย่างละตัว นี่แหละ
อืม
จับไปอย่างละตัว
นี่ครับ ปูเขียนสูตรหนึ่งข้างหน้าสูตรสองนะครับเลขหนึ่งข้างหน้า เดี๋ยวเพิ่นจะว่าป้าดสูตรคือไม่ยากนี่ สูตรหนึ่ง
กลับไปเลย
ครับเลขหนึ่งข้างหน้าเลยปู สูตรหนึ่ง สูตรสอง ครับผม ครับ 5 6เอา
ได้ตัวหนึ่งน้ำมันได้ตัวหนึ่ง
เอาเน้นปูบาทนี่ตัวเน้นนี่บาทนี่สีแดงเน้นไหนนะ อ่า
นั่นก็เน้นตัวนี้
ครับ
อันนี้คือเก่า
8 1 6 1
คือเก่า ไปหายตัวหายไปแล้ว
โอ้ 8 1จับในสูตรนี่บ่ปู
แม่น
สูตรสอง ปูจับ 3 3 1 6ในสูตรแรกนะครับ และก็ 4 1 8ในสูตรสองที่ปูจับให้นะครับ
อันนี้ก็มาจากสูตรนี่แหละจับมานี่ก็ได้นี่นะสูตรหนึ่งสูตรสองนี่แหละ
ครับ ครับ
อย่างละตัว
อืม ยังละตัว
361มาจากตัวนี้นี่361
ครับ
อันตัวนี้ก็มาจาก4 481มาจากสูตรนี้
ครับ
นี่
ตัวอื่นบ่เด่นบ่ปูเด่นแค่นี้บ่
มันทำนี่เลย
8 1 6 1แล้วก็5 6 3ตัวเน้นทั้งสองหางเลยบ่ปูสามตัวเนี่ย
แม่น แม่น ทั้งสองหาง
สองหาง อืม
มันสองสูตรคัดมาอย่างละสูตรเด้
ครับ
สูตรละตัว
สูตรละตัว วิ่ง8 6 1ได้อท่านผู้ชมเด้อวิ่ง วิ่งมี8มี6มี1เป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ให้มันแล้วซะ
ครับ
แต่มันก็บ่แล้วดอก
โอ้ 68ปะปูจับใส่มาน้ำกันเด้
เอา นี่แหละนี่นะมันเลขวิ่งคือกันนะ มันเลขวิ่งนะ
เลขวิ่งนี่ท่านผู้ชมปูได้จับนี่ครับ
จับให้เลขวิ่งนำกัน
ขาเน้นๆ 81 61เนาะปูเนาะ
แม่น
อันนี้ปูกลับตัวไว้ให้นำด้วยครับ316แล้วก็418อันนี้เป็นสูตรของที่ปูจับตัวเลขออกมาสูตร1สูตร2สูตร1มี5 6 7 1 2 3สูตร2 8 9 0 1 2 3แล้วก็2 3 4สูตรนี้ปูจับให้418นะครับสูตรนี้418สูตรนี้ปูจับ316นะครับ2ตัวก็ตัดมา81 61 56 68เอา68จับร่วมเส้นนี่ปะปู
แม่นนี่เด้วิ่งวิ่ง6 8นี่
วิ่ง6วิ่ง
มาเอามาจากวิ่งคือเก่า
ครับ เอาท่านผู้ชม นะครับ
บ่หลายตัวดอก
บ่หลายตัว
อันนี้ก็อันนี้มาจากนี่
ที่ปู ครับ
บ่อันนี้มาจากนี่
บนล่างเลยท่านผู้ชมเด้อ
บนล่าง
ครับเนาะบอลอ ครับ เลขวิ่ง อันนี้ก็เน้นทั้งสองหางเลยบ่ปู
แม่นทั้งสองหาง
ครับ เน้นทั้งสองหางเลย
ยังละสูตรนะ
ครับ โอ้เลขปู บ่คือไผได้ท่านผู้ชมได้งวดเนี่ย
มันคือหมู่จะคือเจ้าของจริง
<laughs> เออ นี่ครับปูเน้นให้8118 6116กลับตัวน้ำด้วยครับเพราะว่าชุด3ตัวปูให้316 2ตัวปูกลับตัวให้เลย61ก็คือ 1661 418ปูกับกลับตัวให้81นะครับ
81 นี่แหละมักสองหางนี่แหละ
81กับ61ที่ปู
เด่น
วิ่ง8มี8มี6มี1นะครับเลขวิ่งเด่น3ตัวเลย อันนี้ปูเขียนสูตรลงให้นำ
พาไปเบิ่งสูตรพอมานะ
ครับ
เอาไปเบิ่ง
ว่าจับตัวเลขมาได้ใส่มาปู
มาแล้วมันจะใส่ใบอีกหรอ กูจะบ่ได้เบิ่งสูตรนะ
ครับ เอาท่านผู้ชม นะครับ ปูเน้นให้2คู่เด้อ นะครับผม
วันนี้มีเท่าไหร่ฮะ
วันนี้
24ค่ะ
24เนาะ
24ครับปู
ค่ะ
อีกหลายมืออยู่ดอก
อีกหลายมืออยู่ครับ อีก6มือ
ฝันดีป่ะเจ้าค่ะปู่
บ่ฝันได้บาดนี้นะ
ค่ะ
บ่ฝัน
เอาเดือนกันยาหวยออกวันอาทิตย์ป่ะปู
มันอันนี้มันสิไปออกวันที่1ตัววันที่1
วันที่1ตรงกับวันอาทิตย์
1 ตุลา วันอาทิตย์
ค่ะ
วันอาทิตย์
อันนี้มันเดือนกันยายน
ครับ30กันยาตรงกับวันเสาร์
ย่นน่ะ 30นะ
นะครับ เดือนนี้30วัน
แม่นย่น30
ออกวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม นะครับผม
ตั้งใจกันในใจแล้ว กันมันมักก็ได้นี่นะ
ครับปู่ โอ้ 61
กลับตัวนำแม่เด้อ
6116 เนาะปู่เนาะ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ปู่จอมปลวกเนาะพี่น้อง นะครับ งวดที่แล้วก็เน้นคักเนาะปู่เนาะ 47 เนาะ โอ้ย
นี่แหละ
มา 46 ท่านผู้ชม 47 มา 46 งวดนี้ 61 จะบ่ 51 บ่ปู่ 51 ดังๆ นี่ 51
อันนี้นี่คือเก่านั่นนะ
นี่ 51
คันนี้เพิ่นนี่ก็มันจับเอานั่นนะ แต่ว่า
51 ท่านผู้ชม ผู้ใดมัก 51
เออ 51 ก็ได้
เพราะว่าเลขยังติดเลขวิ่งปู่อยู่ 1 นี่ ผู้ใดมัก 51 นี่
51 ก็ได้
ครับ
แต่ว่าผมมาจับ 61 อะนะ
ครับปู่
จับ 61 16 กันนะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ อันนี้ปู่เขียนสูตรให้เบิ่งนะครับ สูตรหนึ่ง อันนี้ชุดที่ปู่เขียนใส่ใบของปู่
ครับ เขียนไว้
ผู้ใดอยาก
เบิ่งกันนะ
แคปเอาพี่น้อง นี่ปู่จับตัวเลขในสูตรนี่ แต่ว่าจับออกมาให้บ่หลายตัวดอกนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ปู่เขียนไว้สูตร 1 สูตร 2 นะครับ จับออกมาแล้วจะเหลือแค่นี้ สองตัวให้สี่คู่ 81 61 56 68 นะครับ สามตัว 316 418 ไอ้สองตัวปู่เขียนตัวกลับไปให้เลยนะครับผม เอาเน้น 81 กับ 61 ครับ กลับตัวด้วย 8118 6116 ครับ เอากราบขอบคุณ
คัดมาจากอันสองตัวคัดมาจากนี่ละ
ครับ
มันก็บ่หลายตัว
ตัดมาจากสามตัวนะปู่เนาะ
คัดมาจากสามตัวนี่ ครับ คือเก่า
เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
ครับ ดีแม่งร่ำรวยเรื่อยๆ เด้อ ผู้ใดก็ได้
สาธุครับปู่
สาธุครับปู่
ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ